ในสายตาของผู้รู้จะมองเห็นได้ครบวงจรของชีวิต ว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้พ้นทุกข์ได้ ก็ต้องทำเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยให้มันหมดสิ้นไป โดยนิโรธะคือหยุดนิโรธะแปลว่าหยุด แปลว่านิ่ง แปลว่าดับ หยุดใจซะจากความอยาก แล้วมรรคมันจะเกิด คือเราจะเห็นหนทาง ที่จะหลุดจะพ้นเกิดขึ้นภายในตัวเป็นดวงใสๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของชีวิตที่แท้จริงคือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง หรือขจัดกิเลสอาสวะให้มันหมดสิ้นไปได้ จึงจะไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งหลายในสังสารวัฏได้ ดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างนี้